Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เรามาดูความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมกันเลยค่ะ ความรักของชาวธาตุลมในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวธาตุลมเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะได้รับข่าวดี ซึ่งเป็นข่าวดีที่ส่งผลระยะยาวในเรื่องของความรักนะคะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ การ up level การเลื่อนสถานะนะคะ การมั่นหมายการแต่งงาน คือแอนรู้สึกว่าชาวธาตุลมในเดือนนี้จะมีข่าวดีมากๆ มีเรื่องที่น่ายินดีมากๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะไพ่ King of Cup กับ King of Swords คือความรักของคุณจะมีความหนักแน่น มีความมั่นคง มีการดูแลดี ความรักเนี่ย ชาวธาตุลมเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทุกอย่างลงตัวนะคะ คนรักดูแลดี มีการแสดงออกมากขึ้น จากที่นิ่งๆอยู่นะคะ ก็จะมีการเข้าหา คือความรักของคุณเนี่ยจะมีความจริงจังขึ้นมากๆนะคะ จริงจังขึ้นแบบจริงจังเลยนะคะ หลังจากนี้นะ มีความมั่นคงระยะยาวนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมาก จริงจังมากนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นเนี่ยจะเข้ามา take action มีการแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกกับคุณทุกๆอย่างเลย ในเดือนนี้ชาวธาตุลม แอนว่าคุณจะได้รับข่าวดีทางความรัก ถ้าคุณรอรับข่าวดีอะไรอยู่นะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ หรือว่าการแสดงออกทางความรู้สึกในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับ The Lover นะคะ The Hermit แล้วก็ The Magician ค่ะ ชาวธาตุลมเดือนนี้คุณจะถูกคลั่งรักนะคะ เป็นเดือนที่นอกจากที่ความสัมพันธ์จะมีการพัฒนาขึ้นแบบเยอะมากๆนะคะ มีการพัฒนาขึ้นแบบเยอะเลย แล้วก็จะถูกคลั่งรักด้วยนะคะ ถูกแสดงออกทางความรักนะคะ มีโอกาสที่ชาวธาตุลม ถ้าคุณรอคอยการได้พบเจอนะคะ การได้ใกล้ชิดกันเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะน่าจะได้มีช่วงเวลาที่โรแมนติกนะคะ ได้อยู่ด้วยกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน เป็นเดือนที่คุณและเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้กันในระดับลึกมากๆนะคะ คือได้เรียนรู้กันแบบในระดับที่ลึกอะ มีข่าวดี มีเรื่องน่ายินดี แล้วก็ได้เรียนรู้กันแบบลึกซึ้งมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยสื่อสารน้อย หรือว่าจะเน้นไปที่การพูดคุยสื่อสารเป็นหลักนะคะ ในเดือนนี้ก็มีแนวโน้มที่จะได้เจอได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็ได้เรียนรู้กันในระดับที่มีความลึกซึ้งอะค่ะ ได้ใกล้ชิดนะคะ จะมีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ไพ่ The Magician เนี่ย แอนว่าคนคนนี้จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อ เพื่อเป็นการเข้าหาคุณนะคะ เพื่อเป็นการแสดงออก เหมือนเป็นการแบบงัดทุกอย่างเนี่ยเข้ามาให้ชาวธาตุลมเลยนะคะ ในเดือนนี้คือคุณจะได้รับทุกอย่างเลย ถูกคลั่งรักนะคะ มีความชัดเจน ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้กันในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นด้วยนะ ไพ่ใต้สำรับนะคะเป็น Ten of Swords ค่ะ Eight of Swords นะคะ The Fool แล้วก็ Ace of Wands ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่10ดาบนะคะ แต่ว่าแอนว่าไพ่10ดาบใบนี้เป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเปลี่ยน เป็นจุดเริ่มต้นจริงๆนะ มีไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ ไพ่ของความมั่นคง ความจริงจังนะคะ การเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ หรือว่าความชัดเจนในความสัมพันธ์ แอนว่าเดือนนี้ชาวธาตุลมคุณจะเคลียร์ทุกอย่างนะคะ มีความชัดเจนในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือชัดเจนเลยนะคะ ไม่ใช่ชัดเจนแบบแค่มากขึ้นกว่าเดิม แต่เป็นการที่ทุกอย่างเนี่ยจะชัดเจนเลยนะคะ มีการเริ่มต้นได้เรียนรู้กันใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นคือแอนว่าชาวธาตุลมเนี่ย ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาจะเสี่ยง พร้อมที่จะเสี่ยง พร้อมที่จะเริ่มต้นกับคุณ พร้อมที่จะ ก้าวเดินไปกับคุณแล้วนะคะ ในเดือนนี้คือแอนรู้สึกว่าชาวธาตุลมเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ เพราะว่าใครคนนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่ เคยเป็นอดีตนะคะ ในเรื่องเก่าๆนะคะ ที่เป็นอดีตเนี่ย แอนรู้สึกว่าคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่เลย เป็นเดือนของการเริ่มต้นของชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็ได้รับข่าวดีด้วยนะ สำหรับใครที่ศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องน่ายินดีนะคะ ได้รับข่าวดีที่รอคอยนะคะ เป็นข่าวดีมากๆของชาวธาตุลมเลยนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่เลย แล้วก็ชัดเจนเลยนะคะ มีความจริงจัง คือเคลียร์ทุกอย่างนะคะ แล้วก็คนรักเนี่ยก็คือรักคุณมาก คลั่งรักคุณมากนะคะ คือแอนว่าเขาคลั่งรักคุณอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะนิ่ง แต่เดือนนี้คือจะมีการแสดงออกนะคะ ก็คือทำให้รู้ไปเลยนะคะ ขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะ บอกอะไรอีกนะคะ ความรักของชาวธาตุลม ความรักของชาวธาตุลมนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เชื่อใจเขานะคะ ไม่ค่อยไว้ใจเขา เอ๊ะ หรือว่าเขาจะนิ่งเกินไป คือจริงๆเนี่ย คนรักของคุณเนี่ย เขาดูแลคุณอยู่ตลอดนะคะ ก็คือใกล้ชิดคุณแบบดูแลคุณอยู่ตลอดนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกตรงๆ ชาวธาตุลมอาจจะไม่รู้นะคะ เขาดูแลคุณอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็คอยปกป้องคุณนะคะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อได้มีวันนั้นกับคุณ เพื่อได้แบบ เป็นคนรักของคุณ หรือว่าเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่กัน เพื่อที่คุณจะได้ใกล้ชิดกันนะคะ เพื่อที่คุณและเขาเนี่ยจะได้เป็นคนรักอะ คือเขาอยากเป็นคนรักที่ดีมากๆของคุณนะ เพียงแต่ว่าชาวธาตุลมเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจเขานะคะ หรือ เขาดูไม่จริงใจนะคะอาจจะเป็น คุณอาจจะมีกำแพงกับเขานะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะแอนรู้สึกว่าเขาดูแลคุณดีมาตลอดนะ คนรักของคุณนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้รู้เนี่ยในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับรู้ความจริงนะ คือคุณจะได้รับรู้นะคะว่าเขาแบบ ก็ดูแลคุณมาตลอด แต่จะเห็นชัดมากๆในเดือนนี้นะคะ ขอดูเพิ่มนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร สถานการณ์ความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ ภายในเดือนนี้แหละเป็นต้นไปนะคะกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณก็คือเหตุการณ์เก่าๆนะคะ เหตุการณ์ในอดีตเนี่ยจะเปลี่ยนไปพลิกไปเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่จุดที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยได้เรียนรู้กันมากขึ้น หรือว่า ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ได้มองเห็นข้อดีข้อเสียของกันและกันแบบเท่านั้นนะคะ เป็นแค่บททดสอบหนึ่งนะคะ คือแอนรู้สึกว่าทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีความ แข็งแกร่งขึ้น มีความมั่นคงขึ้น เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะคะ เป็นแค่จุดที่จะทำให้คุณและเขาเนี่ย มีความรักที่มั่นคงต่อกันมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ในอนาคต เป็นการเคลียร์พื้นที่นะคะ เป็นการเคลียร์สิ่งที่แบบว่า ติดค้างอยู่นะคะ ออกไป แล้วก็คุณก็จะได้เริ่มต้นใหม่กันในเดือนนี้นะคะ ความรักของชาวธาตุลมเนี่ย แอนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พอดีนะคะ คุณและเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่นกันได้นะคะ หรือ เขายืดหยุ่นได้นะคะ คือเขาพยายามที่จะปรับตัวเข้ากับคุณนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้ พยายามที่จะทำความเข้าใจคุณนะคะ แล้วก็อยากที่จะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คือแอนรู้สึกว่าอะไรต่างๆเนี่ย คือเขายืดหยุ่นได้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้คุณ ทำความเข้าใจคุณ แล้วก็ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ขอดูสรุปนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ความรักของชาวธาตุลม ความรักของชาวธาตุลมนะแอนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแค่สถานการณ์ที่คุณอาจจะคิดมากเกินไปนะคะ หรือสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นแบบที่เข้าใจแบบที่คิดนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากแบบมากจริงๆนะคะ คุณมีผลต่อใจเขาที่สุดแล้วนะคะ คุณคือคนที่สำคัญสำหรับเขาที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นมากๆนะคะสำหรับเขาเป็นคนเดียวในใจเขาเลยอะแอนรู้สึกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อใจเขานะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะคะ ในเดือนนี้ชาวธาตุลมคุณจะได้รับรู้ว่าคุณเนี่ยแหละคือคนเดียวนะคะ ในใจเขาแล้วก็เป็นคนที่มีผลต่อใจเขา เหตุการณ์ต่างๆนะคะ ที่ชาวธาตุลมได้แบกรับนะคะ ไปก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเป็นทั้งเรื่องความเข้าใจผิดนะคะ หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมีความ คิดมากนะคะ มีความเป็นกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จะจบลงแล้วนะคะ คือจบลงไปเลยนะคะ มีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เป็นจุดที่แบบว่าทุกๆอย่างเนี่ย จะจบลงไปแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ในเดือนนี้ชาวธาตุลมคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีความสบายใจนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมจะมีความแข็งแกร่งนะคะ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากนี้แล้วก็ใครที่รอข่าวดีอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเดือนนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับธาตุลมเมถุนตุลกุม เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ